อ่าโอเคครับเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ เขยอีสานเขยอีสาน ครับโชคดีนะครับโชคดีนะครับ
ครับผม
อ่าครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาเยี่ยมมาเยือนครับ
เที่ยวมุกดาหารพอแล้วครับ
มุไปมุกดาหารยังไม่ถึงท่าแร่เลย
สกลนะครับ
สกลนครนะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ๊ะอ่ะอ่ะตาย เดี๋ยวไปด้วยนะ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ใส่ ผมขอนิดนึงอ่าโชว์หน่อยครับ อ่าโอ้โห มีเครื่องบำรุงกำลังเพียบเลยฮะ ครับเครื่องบำรุงกำลังเพียบเลยครับโอ้โหครับสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดนะครับ เดี๋ยวชมทาง YouTube ได้นะครับอ่านะครับผมทำ YouTube ไว้ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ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 
อ่าโอเคครับ ขอบคุณนายกนะครับ อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวชมบนแป๊บนึง วันนี้เรามาชมด้านบนนะครับด้านบน โอ้โห รถสวยมากครับ สวยมากเลยสวยมากเลยนะครับ ครับ bye bye หน่อยครับ bye ลาก่อนวันยาวนะครับวันยาว ปลูกป่า ปลูกป่ากินหอยปล่อยปูดูเหยี่ยวเที่ยววันยาวครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาเยี่ยมกัน ครับผม ครับผมผมรายงานตัวนี้นะครับไหนมีไหมไหม อโล test อโล test ปรากฏว่าไป หมดไฟนะครับ <laughs> ครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวมุกดาหารทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมเรือตรีวิสัยพิณธารทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวครับ ครับ วันนี้ไม่ได้คุยอะไรเนาะมัวแต่ถ่ายภาพชอบการถ่ายภาพครับครับขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยครับ ครับขอบคุณท่านปลัดครับสวัสดีครับ
เช่นกันครับผม
ครับผมไปไปก่อนครับ โอเค ครับ
ก็บรรยากาศไม่ไม่เก๊นะ
ฮะ ฮะ
เป็นบรรยากาศงานไม่เก๊นะ
เออไม่เก๊ครับ โหแล้ว ผีขึ้นไปไม่ได้ภาพนั่นเลย